ตอนนี้สิ่งที่เรากังวลสุดนะฮะว่าเรา เรากำลัง พยายามจะตกลงกับสหรัฐนะแต่ประเทศอื่นดูเหมือนเขาได้มีความก้าวหน้ามีความคืบหน้ามากกว่าเรานะคือถ้าวันที่เก้ากรกฎาคมแล้วเรายังไม่ได้ดีลเนี่ยมันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียโอกาสมากแล้วเราเสียเปรียบกว่าประเทศอื่นถ้าประเทศอื่นเขาโดนภาษีเหมือนกันแต่โดนภาษีต่ำกว่าซึ่งตอนนี้เราคิดว่า ฟลอร์ของมันก็คือที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนนี้เราโดนอยู่ถ้าเกิดว่าเก้า กรกฎาคมเราไม่สามารถเจรจาได้สำเร็จเนี่ยเราอาจจะกลับไปโดนที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยอังกฤษเราเห็นแล้วได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประเทศอื่นอาจจะได้ลดมากกว่าเราเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นความเสี่ยงว่า supply chain ของเราจะโดนกระทบโดยเฉพาะ supply chain ที่ส่งออกไปที่อเมริกานะครับก็ทำให้ตอนนี้เราประเมินว่า จี ดี พี ปีนี้น่าจะขยายตัว หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า มันก็มีความเสี่ยงว่า ถ้าเราโดนโดนภาษีที่เยอะกว่าเนี่ยมันจะอาจจะทำให้ คิว สาม คิว สี่ เนี่ยตัวเลขส่งออกเราติดลบอย่างหนักนะครับแล้วก็ จี ดี พี อาจจะหดมากกว่าที่เราคาดไว้นะครับแต่ว่าปีนี้เราน่าจะเห็น technical recession นะเราว่าถดถอยใน คิว สาม คิว สี่ คิว สาม น่าจะติดลบ คิว สี่ น่าจะติดลบนะครับภายในประเทศก็ยังเศรษฐกิจก็ยังอ่อนแอนะสะท้อนจากสภาพเงินเฟ้อนะฮะยอด ยอดการปล่อยสินเชื่อในประเทศที่หดตัวลงอันนี้ก็แสดงว่า กำลังซื้อในประเทศเนี่ยอ่อนมากนะครับแล้วก็ ยิ่งซ้ำเติมกว่านั้นคือนักท่องเที่ยวไม่มานะครับแล้วก็ สินค้าเกษตรเนี่ยก็ราคาตกต่ำเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันฉุดกำลังซื้อไปหมดนะอย่างที่ข่าวช่วงนี้บอกนะสินค้า basic basic ก็ยังมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นมาม่าหรือเครื่องดื่มชูกำลังเพราะฉะนั้นมันก็สะท้อนว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังกำลังซื้อของประชากรเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเราต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เป็นการระยะเอ่อเป็นการกระตุ้นระยะยาวซึ่งการต้องเพิ่มรายได้นะครับซึ่งตรงนี้เอ่อเรายังไม่เห็นณตอนนี้นะครับปัญหาประเทศไทยคือตอนนี้เอ่อหนี้สินครัวเรือนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เศรษฐกิจเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเศรษฐกิจที่ เรียกว่า เอ่อ modern modern พอหรือ advanced พอที่จะตอบโลกสมัยใหม่เพราะนั้น demand ของสินค้าเราก็น้อยลงเรื่อยๆกลายเป็นว่าสินค้าที่เราส่งก็ไม่ได้มีการเพิ่มมูลค่ามากนักเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็เป็นโจทย์ที่เราต้องแก้ซึ่งมันต้องแก้หลายอย่างแก้ในการศึกษาแก้กฎหมายแก้อะไรซึ่งในระยะนี้อาจจะทำไม่ทันนะครับแต่ว่ามันเป็นโจทย์ที่รัฐบาลต้องต้องคิดไว้ในอนาคตคือตอนนี้ baseline เราคือคิดว่าลดอีกหนึ่งครั้งในในครึ่งปีหลังแต่เราคิดว่าโอกาสที่ลดลดได้มากกว่านี้เยอะนะครับเพราะว่าเพราะว่าทาง เงินเฟ้อก็ไม่มีเศรษฐกิจก็อ่อนตัวลงสินเชื่อก็หดตัวเพราะนั้นเราก็เห็นแล้วแหละว่าจริงๆการลดไปเนี่ยมันเป็นการช่วยลดต้นทุนนะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาระยะยาวแต่อย่างน้อยช่วย เป็นการลดต้นทุนของผู้ประกอบการแล้วก็ครัวเรือนด้วยครับ